สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ข่อยสิพามาลุยสวนคนไทยในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ สวนอันอีหยังก็สวนช่วงนี้หน้าร้อนเนาะเขาสิปลูกผักปลูกผลไม้อีหยังกินเองสินะพวกแอปเปิลเห็นปะจังซี่นะเกิด ไปเลยค่ะ ไปลุยสวนแล้วเลยค่ะ โอ้โห ไอ้นี่คือสวนไทยในต่างแดนนะคะ ปูดลูกฟักทองนะป้าเนาะ
อืม
ฟักทองเนาะ เออ
นี่จะให้ดูจะให้ดูไอ้ป้า
โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้ดูนี่
อุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเพิ่งอ่ะเปิดเปิดป้าเปิดเปิด
นี่นี่
เปิดป้าเปิด
เอ้านี่ไม่รู้กี่
โอ้ยอันนี้คือดอกมัน
นี่ไม่รู้กี่ลูก
เบิ่งดอกมัน เบิ่งลูกมัน
นี่เห็นป่ะไม่รู้กี่ลูก
โอ้ ยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
นี่ นึ่นข้างในนี่อีก
เพิ่นหมานมากเลยเพิ่นปลูกของได้กินน่ะ
เดี๋ยว เอาไปกินมั่ง
โอ้ยป้าบ่ต้องบอกเหลือแท้บ่เหลือแท้
นี่นี่
<laughs> อุ้ยมามาขอยจะไปแกงใส่เห็ด
นี่ นี่ นี่สองอันไอ้นี่พึนเด้อแต่มันกินได้ไม่มีใครกินฟักทองแล้วตายหรอก
ป้าดโอเคโอเคเออโอเคโอเค
นี่อย่าให้ดูนี่อันนี้
อ่ะไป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 เบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง
นี่ให้ดูอันนี้ นี่
ไหนล่ะ
นี่ไงมาดู
พูดป้าป้าเปิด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 ใบค่อยแน่
นี่ ขึ้นมาดู
เอาดึงค่อยแน่
จะมาเหยียบดอกไม้นะมาเอามือมา
ดึงค่อยแน่ป้า <laughs> ดึงนะ
เหยียบดอกไม้ป้านะ
โอเค
อย่าเหยียบ นี่
ป้าดพี่น้อง อุ้ยเกยกันอยู่
เห็นป่ะ นี่มันออกนี่
อุ้ยป้าไอ้อันนี้เขาเรียกอะไรฟักหรือว่าแตงแตงหรือว่าอะไรเนี่ยบวบ
กาสกาละแหละไม่ใช่บวบ
ป้าดพี่น้อง
กาสกา
อันที่ว่าข่อยแกงใส่เห็ดให้พวกเจ้าเห็นน่ะพูดเอาละป้าทำไมไม่เด็ดอ่ะ
มันฟักทอง
อ๋อมันเป็นฟักทองอ๋อโอเคโอเค
ฟักทองที่นี่ ไม่ใช่สวอตนะระวังเหยียบดอกไม้ป้า
อ๋อ ค่ะ ป้าป้าป้าเพิ่นหวงดอกไม้พี่น้อง
ป้า
ดอกไม้เพิ่นก็งามงาม ไปไปไปเบิ่งสวนข้างล่าง
เดี๋ยวจะ
ขออนุญาตถ่ายบ้านได้ไหม
ได้
โอ้พี่น้องขอสิบอกว่า
นี่จะให้ดู
ตั้งแต่พี่โยมาอยู่เพิ่นเฮ็ดประดับประดาได้สวยมากเลยพี่โยขออนุญาตถ่ายเด้อ
เงินอีแม่นี่แหละไม่ใช่เงินอีลูก
ป้าด
เงินอีแม่นี่แหละ
แต่เงิน ข่อยสิบอกว่าข่อยลืมถ่ายตอนบ้านหลังเก่า โอ้โหยังกับบ้านป่า
มี
<laughs> ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดออกเบิ่งแต่ละ สวยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้นน้อยๆกำลังขึ้นเนาะโอ้ยสุดยอดว่ะพี่น้องปลูกซ้ำนี้ก็ได้กินไหม
ดู เห็นป่ะ
อันนี้เป็นฟักทองกินเนาะ
เห็นป่ะ
อันนั้นก็ฟักทองกินได้ค่ะโอ้ นี่
ที่มันเทไง
อันนี้เป็นฟักทองแบบ
เมื่อกี้ไอ้อ้อยมาเก็บถั่วไปแล้วสิไอ้ป่าเธอไม่มีเธอไม่มีให้เธอกินให้เห็นตัว
เหลืองๆ อันนี้เป็นสวน
อายเขา
อันนี้เป็นสวน
อายสารลูก
อันนี้เป็นสวนน้อยๆของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สวนที่เพิ่นเฮ็ดอู้ยพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ของกินเยอะแยะตะแปะขายทาน
นี่นี่ นี่ ไปเด็ดบวบให้
เอาเพิ่นย่างผ่านกล้องข่อยเองเด้อ ข่อยสิบอกว่าปู สวนซ้ำนี่ปลูกของได้กินเยอะแยะ มีฮอดแอปเปิล
เอ้า เดี๋ยวไปเด็ดที่นู่น
มีฮอดแพรนี่แหละลูกนี้แหละ
อ่อนๆเนี่ยอร่อย
ลูกนี้แหละที่ค่อยจะไปเก็บ ที่ค่อยจะไป แกงเห็ดไหมเห็นนะ ดู <laughs> ข่อยสิว่าตำสู่บกฮุงกับสิคือสิแซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อ้อยมันเอาไปสองลูกเมื่อกี้ลูกใหญ่สามลูกมันไปแกง นี่ไอ้ปลาเด็ดไปเลยอ่ะ
ข่อยเลยบ่ได้กินถั่วนำเพิ่นพี่น้องเบิ่ง นี่ผักสลัดพี่น้อง
เดี๋ยวเด็ดให้
ผักสลัดโอ้ ป้าไม่มีถุงอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามาให้ถุงเยอะแยะที่ในบ้าน
ฮะ
ถือไว้ก่อนเอาไว้อันเนี้ย
เอาหมดเอาหมด <laughs>
แล้วไปเด็ดทิ้งเอานะ
อุ้ยป้าฮักทิมเนี่ย คนขี้ขลาดล่างเนาะ <laughs>
เดี๋ยวไปเด็ดเอาอันนู้น
เอามาเอามา ตอนนี้คือ
ผักชีน่ะถ้าเด็ดก็เอาตะกร้ามันไป
ค่ะ
ถ้าจะเอา
เพราะว่าแกห่วงราก
ไม่จะให้มันขึ้นอีกไงเอาไว้กิน
คน เขาเฮ็ดกับข้าวเป็นเขาสิเอารากมันไปกินตัว
ไม่
เดี๋ยวหนูจะไป
มันจะได้ขึ้นอีกไง เนี่ยมันอ่อนๆเห็นป่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเอาไว้นานมันแก่ใช่ไหมป้า
ไม่
เหรอ
ผักชีเนี่ยเธอเอาตะไบมันไปแล้วเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นอีกแล้วเธอจะได้มาเอาไปกินอีก
เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดสลัดโอ้ช่วงนี้กำลังลดหุ่นมาป้ามา
กินอร่อยเนี่ย ไอ้ปลา
<laughs> ช่วงนี้กำลังลดหุ่นเอามาลดป้า <laughs> สิกินแต่หญ้าได้ปัดนี้ <laughs>
เอาป่ะในยอดผักชีเนี่ย
เอา น้องเพิ่นสิเก็บยอดผักชีให้ต้องให้เพิ่นเด็ดให้เนาะ
อยู่มาตั้งนานไม่มีที่จะมาหาเลยมาหาผักกินนี่
ก็นี่ไงก็เอาแกงเห็ดมาฝาก เพิ่นเอาอันสกวดให้ลูกนึงมื้อวานก็แกงใส่แกงเห็ดแล้วพี่น้องก็เลยเอามาฝากเพิ่น
นี่ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรใส่ให้
นี่เห็นไหม ก็เลยเอามาฝากเพิ่นเพิ่นก็เลยมาเด็ด ต้นหอมออกให้นำแน่ก็ได้ป้าเดี๋ยวเขาสิแกงเห็ด
อันนี้ไม่ใช่ต้นหอมที่ต้นกระเทียม
โอ้ตี
<laughs> กระเทียม
เอ้า พี่น้องเขาแยกบ่ออก ต้นหอมกับต้นกระเทียม
นี่ไงกระเทียม
เพิ่นปลูกกระเทียมด้วยนี่เห็นนะ
เนี่ยนี่กระเทียม
นี่หัวกระเทียม
เป็นหัวซื้อมา100 ฝาอันน่ะ9 โคนเองแอนตี้
โอเคโอเค
เนี่ยเอาแต่ยอดมันจะได้ออกมาอีก
มาหนูเด็ดเอง ป้าไปเอาถุงไป
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นเอาถูกนะ
เดี๋ยวหนูเด็ดเอง
นี่จะให้ดูฟักทองอันนี้มันลูกใหญ่
เอา
เนี่ยเอาไปกินอร่อย
ไปไปไป โอ้อันนี้ฟักทอง
นี่ฟักทองกินนะ
ฟักทองกินได้ค่ะ ลูกบอกไงแล้วพี่น้อง
มันกินได้หมดเลยไอปลา
มีอีกไหม
มันกินได้หมดอ่ะ
มีลูกเดียวเนาะ
มีลูกเดียวอันนี้มันเป็น
แล้วก็ป้ายอดมันนี่สามารถกินได้ไหมพวกดอกพวกอะไรมันเนี่ย
ทำไมจะกินไม่ได้ไปทอดแป้งชุบแป้งทอด
ทำไมจะกินไม่ได้เองนี่ก็โง่โง่เนาะ
ฟักทองไม่มีกินตายไม่มี
นี่พี่น้องนั่นฟักทองกินตายบ่มีดอกพี่น้องว่าซั่น โอ้ยพี่น้องมีฮอดองุ่น
นี่ไอ้ปลาดูองุ่นนี่
เห็นบ่
มันออกเอง
โอ้ยเบิ่งสาบลาบอยู่เบิ่งค่ะ แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลบ้านเขาพี่น้อง <laughs> แอปเปิลบ้านเขา
นี่ดูต้นนี้แอปเปิลต้นเล็กเนี่ยไอ้ปลา นี่ แอปเปิลต้นเล็กนี่
นู่นเห็นบ่องุ่นพวงสาบลาบอยู่นั่นน่ะ อุ้ยเพิ่นปลูกเองเด้พี่น้องเบิ่งน่ะมีแต่ของกินเด้
ไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองเห็นป่ะนั่นน่ะ
แม่นบ่
ไอ้ปลา
อันนี้นี่กินได้บ่บ่ได้เนาะ
ไม่ได้ไอ้ปลานู่น
อุ้ยว่าแม่นอันยอดอัน
นี่ แอปเปิลนั่นน่ะ
โอ้
หวานอร่อย
นี่เบิ่งแอปเปิล แอปเปิลหวานอร่อยว่าซั่นเดี๋ยวเสร็จโจรเดี๋ยวโจรมา โจรหูแล้วว่าแอปเปิลหวานอร่อย นี่ แอปเปิลบ้านเพิ่นพี่น้อง เพ้อว่าธรรมดา อันนี้ก็เพื่อนบ้านเนาะค่ะเพื่อนบ้านกางเต็นท์เนาะโอ้ ฮึกฤทธิ์แต่บ้านนั่นไหม เห็นบ่ อันนี้ข้างบ้านเด้อค่ะเด้อ ข้างบ้านฮึกฤทธิ์มากเลยอ่ะปลูกสวนกินเอง เอ้ยปลูกอัน บ้านนั้นเพิ่นบ่ปลูกเนาะเพิ่นเอาสนามไว้แบบว่าเล่นไว้ฮึกฤทธิ์กันจังซี่นะ อ่ะไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ผลไม้สวน ลูกดำๆนี่กินได้บ่นอ สำรวจเบิ่งซื่อๆเด้ออันนี้กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งองุ่นเห็นบ่
อ้าวอยู่ไหนแล้วเนี่ยปลาไอ้เนี่ยบวบเธออยู่ไหน
ป๊าดพี่น้ององุ่นไหมป้าองุ่นนี่มันเปรี้ยวหรือมันหวาน
ให้มันแก่ก่อนแล้วหวาน
หวานใช่ไหม
เออ
โอเคเดี๋ยวประมาณอีกกี่เดือนป้า
เดือนหน้าก็ได้กินแล้วมั้ง
เออเดี๋ยวหนูมาใหม่
<laughs> มาเอาไปเลยเดี๋ยวเก็บไปเลยแอปเปิ้ลน่ะเยอะแยะ
นี่ลูกต้นแพร่ค่ะพี่น้องต้นแพร่คือหมากฝรั่งบ้านเฮาล่ะ
เลี้ยงมันไม่โตไอ้
เพิ่นบอกว่าฟังพี่มีอีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังพี่ว่าซั่น
อ๋ออยู่นี่ฉันก็ว่าผักอยู่ไหน
เออหน่วยนี้กองเอาเยาะไอ้นั่นน่ะ นี่ลูกแพร่เบิ่งพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้กินหน่วยเห็นบ่
วางไปเจอไอ้ปันเขา
ว้าไอ้ปันคืออะไร
ก็จะมันโดนแล้วมันคันไง
อ๋อโอเค อันลูกแพร่เห็นบ่ลูกน้อยๆนึงพี่น้อง ต้นน้อยๆนึงเห็นบ่เห็นลูกมันบ่นั่นน่ะ นั่น ลูกแพรกินคือจังหน่วยฝรั่งบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คล้ายๆกันแหละ
ป้าจะให้ดู มะเขือเทศ
ปาดบักเขือเทศพี่น้อง
จะกินหมดไหมเนี่ยป้า
โอ้บ่ยากบ่ยากเดี๋ยวข่อยมา เดี๋ยวข่อยมาส่งแอฟาแถวนี้เดี๋ยวข่อยแวะมาเอาเพิ่นน่ะ
นี่ อันนี้ลูกอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมเนี่ย
เอออันนี้ลูกใหญ่
อันนี้มันอีกอย่างหนึ่ง
แล้วเพิ่นก็ปลูกพริกไว้กินพี่น้อง
เห็นป่ะพริกนี่เต็มเลยกำลังออกไอ้ปลา
ป้าไอ้นี่พริกนี่ไม่แยกเหรอ
แยกทำไมแล้ว
เอาไม่แยกบ่
แยกเดี๋ยวตาย
ไม่ข่อยสิขอไปปลูกบ้าน
ไปปลูกที่ไหนอะ
<laughs> ปลูกบนชานบ้านข่อยไง
นี่ไงเอาต้นนี้ไปไหมล่ะ
เออได้เอานะ
เพราะมันจะออกพริกแล้ว
เอาเฮ้ยเพิ่นไห้ว่าซั่นเอา <laughs> พี่น้อง
หรือจะเอาต้นนี้ไอ้ปลา
เดี๋ยวไปเก็บ ต้นไหนก็ได้
ต้นนี้มันไม่มีเม็ด
ต้นไหนก็ได้ค่ะป้า อุ้ยอันนี้แหม
อันนี้ที่กินกับข้าวต้มไง
เออ มีแค่นี้บอก
มีแค่นี้แหละ
<laughs>
อันนี้ต้นขึ้นช่ายเห็นป่ะดอกมันเนี่ยที่เราไปผัดไม่ฝาดน่ะ นี่ที่เราไปผัดไม่ฝาด
อ๋อ นี่บักพริก บักพริก บักพริกกำลังออกดอกพี่น้อง อันนี้ก็ต้นขึ้นช่าย โอ้ย มึงแต่ละ
เก็บไว้
มึงแต่ละสวนเพิ่นพี่น้อง
เย็นเลยปลา
ค่ะ
ตำถั่วกิน
อุ้ย นี่เห็นบ่ บักพริกต้นนี่
ตำถั่วกันเลย
บักพริกต้นนี้เพิ่นให้ข่อย เอาต้นที่มันใกล้จะออกดอกไม่ได้เหรอ
เอาต้นไหนอะหยิบไปสิ ไอ้ปลากินส้มตำไหม
ฮะ
ตำถั่ว
กี่โมงแล้วป้า พ่อดงดงไปกินข้าวบ้านย่า นี่พี่น้อง อุ้ย สาบลาบอยู่ เอาถั่วมาให้หนูกินก็ได้ <laughs> บ่ได้งกเลยเนาะ แม่ใหญ่ป๋า <laughs> นี่เบิ่งเห็นบ่ งามค่ะพี่น้อง งามงาม
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.